ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival กันทุกคนและกลับมาพบกับการพาดูรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆตัวจริงโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะพาเพื่อนๆมาชมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของทาง BMW Motorrad Thailand นะครับที่พวกเขากำลังจะเปิดตัวในวันที่ 9 กันยายนซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะลงในวันที่เปิดตัวนั่นแหละครับแล้วก็ตัวรถที่ว่านี้เนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยโอเคครับสำหรับรายละเอียดทางเทคนิคต่างๆของตัว BMW R NineT รุ่นปี 2022 ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าหากมองโดยผิวเผินเนี่ยไอตัว R NineT รุ่นล่าสุดเนี่ยที่ทาง BMW Motorrad Thailand กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราเนี่ย ก็คืออย่างที่เห็นครับดีไซน์โดยภาพรวมเนี่ยมันก็ยังคงเป็นดีไซน์ที่เน้นความคลาสสิกเป็นหลักไม่ได้ต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่นักเพราะว่าทาง BM ต้องการจะรักษาภาพลักษณ์ตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย R NineT ถือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่สำนัก custom ต่างๆนิยมที่จะเอาไปตกแต่งในตามแบบฉบับของเขานะครับมันก็เลยจะดูมีความคลาสสิกมีความ heritage อยู่ในตัวค่อนข้างพอสมควรไม่ว่าจะเป็น R NineT โฉมที่แล้วและก็ยังคงสืบต่อมาจนถึง R NineT รุ่นนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์สำหรับยุคใหม่ดังนั้นมันจึงมีการปรับเพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาซึ่งถ้ามองจากภายนอกเนี่ยก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เห็นความแตกต่างเท่าไหร่แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่จะบ่งบอกชัดเจนนะครับว่านี่คือ R NineT ตัวล่าสุดนั่นก็คือ ตัวไฟหน้าของเขาครับมันจะเป็นไฟหน้าแบบ LED แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากเดิมที่มันจะเป็นหลอดไส้ที่จะดู คลาสสิกกว่านี้หน่อยตัวนี้เนี่ยถูกปรับให้มีความโมเดิร์นขึ้นนิดนึงด้วยการใส่ไฟหน้าแบบ LED และสิ่งที่ถูกปรับใหม่ให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นจริงๆก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เครื่องยนต์นะครับซึ่งเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยโอเคเอาจริงๆเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล R1200 ด้วยกันนะครับที่มันเปิดตัวออกมาพร้อมกันกับตัว R NineT เนี่ยที่มันเป็นซีรีส์ปีเดียวกันเนี่ย พวกนั้นอ่ะเขาปรับเป็น R1250 กันหมดแล้วแต่ว่าไอตัว R NineT ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวปี 2022 แต่ว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์บล็อก Boxer นะครับความจุ 1,170 ซีซีลูกเดิมไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปไหนแต่ว่า เรื่องของไส้ในจริงๆเนี่ยทาง BMW ได้มีการปรับปรุงชิ้นส่วนหลายๆอย่างภายในนะครับเพื่อให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ที่กำลังบังคับใช้อยู่ในขณะนี้ที่ทวีปยุโรป แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าด้วยความที่เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยยังคงเป็นบล็อกเดิมแต่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ที่ เข้มงวดมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่มันไม่ได้ถูกขยายความจุเพิ่มขึ้นเลยจึงทำให้พละกำลังสูงสุดของมันเนี่ยลดลงแน่นอนครับจาก108 PS เหลือ107 PS แต่ในทางกลับกันมันก็มาไวขึ้นกว่าเดิมถึง500รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ 116 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในเรื่องของย่านแรงบิดต่างๆ ถ้าหากดูกราฟจริงๆเนี่ยจะพบว่าโอเคแรงม้าสูงสุดมันหายไปนิดหน่อย แล้วก็redline เนี่ยก็หายไปด้วย แต่ว่าถ้าเป็นพวกย่านแรงบิดในช่วงรอบกลาง ต้นถึงกลางเนี่ยปรากฏว่ามันกว้างขึ้นครับ นั่นจึงทำให้ในภาพรวมแม้พละกำลังสูงสุดจะหายไป แต่อัตราเร่งเนี่ยมันมีความติดมือมากยิ่งขึ้น อัตราเร่งตั้งแต่0ถึง100 100ถึง140 ทั้งหมดเนี่ยดีขึ้นกว่า R9T ตัวก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือความเร็วสูงสุดมันดันเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่ง ทั้งนี้เนี่ยอาจจะมาจากการปรับปรุงในเรื่องของระบบส่งกำลังด้วย แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของ performance ต่างๆ ด้วยนอกเหนือจากแรงม้า นะครับที่หายไป เอาจริงๆ สรุปง่ายเลยก็คือเครื่องยนต์ของตัว R NineT ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีประสิทธิภาพในเชิง ตัวเลขที่ดียิ่งขึ้นในแทบทุกๆด้านเลยนะครับ แม้ว่าพละกำลังสูงสุดของมันจะหายไปนั่นเอง นอกจากการปรับปรุงในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ตัวชิ้นส่วนโครงสร้างหลักของเขาเนี่ยถ้ามองโดยผิวเผินก็อาจจะดูคล้ายเดิมอยู่ อย่างเช่นชุดเฟรมที่ยังคงเป็นแบบโครงเหล็กนะครับ แต่ว่าระบบกันสะเทือนหน้าหลังของเขาเนี่ยมีการปรับเซตค่าความหนืดใหม่ เพื่อให้ตัวรถทุกรุ่นมีความเสถียรแล้วก็มีความมั่นคงในการเข้าโค้งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มออปชันในเรื่องของในการปรับเซต preload แล้วก็ rebound มาให้ด้วย ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้จากที่หัวโช้คนะครับเนี่ยมันจะมีตัวปรับตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นออปชันที่มีอยู่ในแทบทุกรุ่นย่อย ส่วนระบบเบรกแล้วก็ชุดล้อของเขาเนี่ยก็จะแยกกันไปตามรุ่นย่อยอีกเช่นกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัว base ระบบเบรกทางด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสคู่ที่ทำงานร่วมกับตัวปั๊ม Radial Mount 4 pot จาก Brembo นะครับ แล้วก็ชุดล้อที่ให้มาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ มันก็จะเป็นชุดล้อซี่ลวดนะครับ แต่ยังไม่ใช่ล้อซี่ลวดแบบ tubeless ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นตัว pure นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ตัว pure ที่เป็นตัวล่างสุดจริงๆเนี่ย มันจะมีการปรับลดสเปคนิดหน่อยก็คือล้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้ออลลอยนะครับแล้วก็ตัวเบรกของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ radial mount แล้วแต่จะเป็น Accent mount ทว่ามันก็ยังคงเป็นเบรกแบบ4 pot จาก Brembo อยู่ดี ดังนั้นในเรื่องของความปลอดภัยการเบรกเนี่ยก็หายห่วงได้เลย แล้วก็สำหรับตัวรุ่นที่มีความแตกต่างขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นตัว Scrambler แล้วก็ตัว Urban GS เนี่ยล้อของเขาเนี่ยทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นล้อขอบ 19 และเมื่อก่อน 2 ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นล้อหน้าหลัง 17 อยู่ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น 19 17 ซึ่ง มันไม่ใช่แค่ 19 17 ธรรมดา มันเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless ด้วยนะครับ สังเกตง่ายก็คือเนี่ยซี่มันจะแทงออกด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless แล้วยางที่รัดมาเนี่ยก็จะเป็นยางออกกึ่งหนามกึ่ง trail นะครับ แล้วแต่รุ่นว่าเป็น Scrambler หรือว่า Urban GS แล้วก็อีกจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ถูกใส่เพิ่มเข้ามาในตัว R9T รุ่นล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมพูดโดยคร่าวๆ ผมจะอิงจากตัว นี้ก่อนนะครับที่จะเป็นตัวพื้นฐานที่จะเป็นตัวออกถังสีขาวดำนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่านะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีการเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเข้ามานะครับอย่างเช่น Riding Mode เนี่ยก็จะมีอย่างน้อยๆที่สุดนะก็จะมี3โหมดอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับก็จะมีโหมด Road แล้วพอปรับเนี่ยก็จะมีเนี่ยปุ่ม Dyna นะครับโหมด Dyna ซึ่งจะเป็นเอาจริงๆมันคือ Dynamic นะครับโหมดที่จะมีความแรงที่สุดนะครับก็คือให้ความมันที่สุดสำหรับตัว R9T รุ่น พื้นฐานนะครับแล้วก็นอกจาก Dyna ก็จะมีโหมด Rain ซึ่งจะเป็นโหมดที่ ทำให้เครื่องยนต์ smooth ที่สุดเหมาะสำหรับการขี่บนทางฝนแล้วก็มีในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างเช่นพวกระบบ ABS Pro นะครับซึ่งจะเป็นระบบที่ทำให้ ABS เนี่ยสามารถทำงานได้เหมาะสมตามสภาพการเอียงของตัวรถมากยิ่งขึ้นว่าไงก็คือมันก็คือ cornering ABS นั่นแหละแต่ว่า ระบบ ABS ของ BMW เนี่ยมันจะพิเศษกว่านั้นก็คือมันจะสามารถปรับเซตความไวในการทำงานตามสภาพพื้นผิวของท้องถนนที่ขี่ไปด้วยอย่างเช่นสมมุติ เราเบรกอยู่บนถนนดำอยู่ดีๆแล้วเกิดมันหลุดออกไปบนทางฝุ่นมันก็จะปรับค่าให้อัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับระบบ ABS ของทาง BMW แล้วก็นอกจากระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกอย่างหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตัว R9T รุ่นใหม่นะครับก็คือจะมีในเรื่องของพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB ด้วยซึ่งมันจะไม่ได้อยู่ภายนอกนะครับมันจะซ่อนอยู่ใต้เบาะนะครับอันนี้อาจจะต้องลองเปิดดูกันอีกทีแต่ว่าผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้ในตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูอีกเล็กน้อยนะครับว่าในแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยทั้ง5รุ่นย่อยเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนจากตัว R9T Pure ที่มันจะเป็น R9T ตัวล่างสุดนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือมันก็คือ R9T ตัวปกตินั่นแหละนะครับที่จะมาพร้อมกับออปชั่นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่อันนี้เนี่ย มันจะง่ายต่อการนำไปต่อยอดสำหรับสำนักแต่งต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันสีเรียบปกตินะครับไม่ได้มีลวดลายพิเศษอะไรชุดล้อก็จะเป็นชุดล้ออลลอยนะครับถ้ามองจากภายนอกแล้วก็ระบบเบรกที่จะเป็นแบบ Axial Mount ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ท่อไอเสียเนี่ย ที่เห็นเนี่ยติดตั้งมาก็จะเป็นท่อไอเสียของ Akrapovic นะครับแต่ว่าจะเป็นท่อเดียว นะครับอันนี้คือในส่วนของ ตัว Pure ที่สามารถสังเกตได้จากภายนอก ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว R9T ที่จะเป็นตัว base นะครับที่จะเป็นตัวชูโรงของเขา ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นโช้คหน้าของเขาเนี่ยจะมีการอัปเกรดให้เป็นโช้คหน้าแบบโช้คตะเกียบคู่หัวกลับชุดล้อก็จะเป็นซี่ลวดอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ระบบเบรกทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบ radial mount นะครับ4 pot ถังน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นถังน้ำมันออกเป็นสี two-tone นะครับเนี่ย ซึ่งสีดำที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ดำธรรมดามันจะมีการเหลือบของกากเพชรนิดหน่อยนะครับ glitter นะครับมันจะมีการเหลือบของกากเพชรนิดหน่อยท่อเสียของเขาก็จะเป็นท่อเสียแบบคู่นะครับซึ่ง มันก็จะเป็นท่อเสียของ Akrapovic อีกเช่นกัน ขยับมาที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นตัว R NineT Scrambler นะครับ ซึ่งก็ตามชื่ออยู่แล้วมันจะมาพร้อมกับการตกแต่งที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความเป็น Scrambler มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นชุดล้อที่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าชุดล้อของเขาเนี่ยมันจะถูกปรับใหม่ให้เป็นล้อซี่ลวดอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไซส์ 19 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางแบบ trail นะครับ แต่ว่าระบบเบรกเนี่ยจะเป็นดิสคู่ทำงานร่วมกับตัวปั๊ม Axial Mount 4 pot นะครับ นอกนั้นจุดเด่นอื่นๆที่ สังเกตได้ก็คือสีของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีออกเขียวมะกอกนิดๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะ ที่เป็นทรง ผมเรียกว่าทรงขนมปังปอนเพราะมันจะเป็นทรงแถวแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล ตัวท่อไอเสียเนี่ยก็เป็นท่อไอเสียแบบยกสูงด้วยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนเป็นท่อไอเสียของ Akrapovic อีกเช่นเคย อีกรุ่นหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Urban GS นะครับ ซึ่ง ออปชันต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Scrambler ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบกันสะเทือนชุดล้อระบบเบรก แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือการตกแต่งมันจะมาพร้อมกับชุด fairing ที่ทำให้ดูเหมือนกับพวก GS นะครับรุ่นก่อนๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็เบาะนั่งก็จะเป็นสีแดง แล้วก็อีกอย่างก็คือตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะเป็นระบบ DIRT นั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายที่เพื่อนเห็นกันอยู่ในขณะนี้ก็คือจะเป็นตัว R NineT 719 Option นะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็คือเหมือนกับ R NineT ตัว base นั่นแหละที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันจะมีการตกแต่งพิเศษอีกหลายอย่าง อย่างเช่นชุดเฟรมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นชุดเฟรมสีแดง ตัวถังน้ำมันก็มาพร้อมกับลวดลายที่ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือในเรื่องของตูดมดนะครับ ก็คือจะมีการใส่ตัวครอบเบาะท้ายเข้ามานะครับ เพื่อให้มันดูมีความเป็น cafe racer นั่นเอง โดยราคาสำหรับวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW รุ่นปี 2022 ในบ้านเรานะครับ จะอยู่ที่ 739,000 บาทในตัวเพียว แล้วก็จะขยับขึ้นมาเป็น 799,000 บาทนะครับ นี่ในตัวนี้ก็คือตัว Scrambler นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในตัวUrban GS ก็จะราคาเท่ากันกับตัว Scrambler นะครับ ก็คืออ่ะ ตัวนั้นนะครับ 799,000 บาทเช่นกัน แล้วก็ R NineT ที่เป็นตัว base จริงๆ จะบอกว่า base ก็กระไรนะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอยู่ ราคาเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็น 859,000 บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Option 719 นะครับ Option 719 เนี่ยมันจะมี 2 สี ก็คือจะขยับขึ้นมาเป็น 919,000 บาท ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ที่ศูนย์บริการของ BMW Motorrad Thailand ทั่วประเทศนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาดูรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival ในส่วนของวันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณทาง BMW Motorrad Thailand นะครับ ที่เชิญให้ผมมาเข้าถ่ายทำตัว BMW ในครั้งนี้ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะติดตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ